เดี๋ยว ทุเรียนครับ โลละสองร้อยบาท
อยากได้ปูใหญ่
นี่ผู้ใหญ่ดูของนี้
ใหญ่ๆสวยๆโลละสองร้อยนะเนี่ย
วันนั้นซื้อไปอร่อยมากเลยนะแจ๋วเลย
พูใหญ่พูใหญ่
ไหน อันนี้ หานิดนึง แข็งนิดนึง
แข็ง โอ้สวยลูกนี้
กินไปดูว่ากินได้ป่ะ
อ่ะน้าขอถ่ายรูปหน่อยนะครับผม
ถ่ายคนหรือถ่ายทุเรียน
ถ่ายทั้งสองคนถ่ายคนละหล่อ <laughs> โอเคครับผม
โอเค นึกว่า ถ่ายคนอย่างเดียวไม่ให้ถ่ายหรอก
<laughs> หล่อเกิน
กินยังไง
กินแข็งหน่อยที่ถามเลยอ่ะเหมือนมันเหมือนมันหนูขอดู
ครับ
ลูกนี้ลูกนี้ถ้ากินออกหามนะหามนิดๆนะลูกนี้ห้ามปฏิเสธเลยทุเรียน
อ่าปฏิเสธเลย
อ้าวทุเรียนห้ามปฏิเสธ
วันนั้นนาเลือกให้อย่างอร่อยเลยล่ะ
โอ้ยแข็ง
แข็งแข็งไป
แข็งเปล่า เอาดีๆ
ได้อยู่นะ
<laughs>
เอาดีๆเดี๋ยวลุงเทียบให้อีกช่วยลุงเทียบให้อีกทีหนึ่ง
ได้
ถ้าลุงเชียร์ไม่ค่อยผิดหวังนะทุเรียนถ้าลุงลุงกล้าพูดไง
เหมือนวันนั้นอะที่ลุง
เออวันนั้นเลือกมาลูกเบลอเลยอร่อย
เออลุง
ได้ได้
แล้วลูกนี้ได้ไหม
นุ่มใน
ลูกนี้มันแข็ง
มันแข็งไป เอ่อพิกัด
โอ้จับ
ตลาด
ทุเรียนนี้ทุเรียนลูกนี้ร้อยยี่สิบวันเต็ม
ปตทหัวตะเข้
ทุเรียนลูกนี้ร้อยร้อยวันเลย
อ๋อ
ขาดไปยี่สิบวัน
ใช่
ลุงช่างอันนี้เท่าไหร่ ลองช่างดู
จะยิ่งนับวันยิ่งแก่ขึ้นแก่ขึ้น
ปากคอได้ล้อร้ายเดี๋ยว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 
สามโลสาม
อุ้มทุเรียน
หกร้อยหกสิบ
ลูกค้าอยากได้พูดยังไง
ลูกนี้พอๆกันแหละเบากว่านิดนึง สามโลหนึ่ง
เอาไหม
ไม่แล้วแต่หนูเลยแล้วแต่หนูเลือกเลยเอาลูกไหน
แต่ลุงให้กินลูกนี้
ลูกนี้ก็ได้
ลูกนี้ชัวร์ฝ่าเอาลูกที่
สวย
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อยากได้ตังค์เยอะ
ชัวร์ฝ่า
สวย
ลุงอยากให้กินลูกนี้
อ๋อ
ลูกนี้ทุเรียนยังพื้นๆอยู่
อ๋อ ต้องเสีย
ได้ครับ
ไม่ไม่มีความพิเศษอะไรมากมาย
ต้อง อ๋อต้องเสียพ่อค้า
ทุเรียนลูกนี้
ใหญ่เฉยๆ
ต้องเสียพ่อค้า
ใช่ทุเรียนลูกนี้ยังมีความพิเศษอยู่
ทำไมมันไม่มีน้ำอ่ะ
เอาแบบ
น้ำก็เอา โปะหน้าคนไปหมดแล้วก็เลยไม่มี เท่าไหร่วะเนี่ยสามโลสามใช่ไหม
สามโลสาม
สามสามครับ สามโลสาม
เท่าไหร่
พิกัดอยู่ที่ตลาดนัดปตทหัวตะเข้นะครับผม
แจก
ลูกนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้อะค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
สุกครับปิง
สุกคาปิงวันนั้นก็สุกคาปิง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูฮะ
อ๋อแกจะรับประกันเนื้อนะทุกคน
เดี๋ยวดูลุงลุงดูให้หมดเลย
ได้ค่ะ
มันจะเป็นแค่นี้หรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าเป็นแค่นี้ไม่ไม่เสียหายอะไร ไม่เสียหาย เพราะลูกนี้มันน่ากินกว่า
อืม อ่ะ ว่าไง ก็พี่โทรมานี่ ทำไมเหรอ เอาโทรมา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ก็มันต้องเสี่ยงภูนี้ภูเดียวเพราะว่า มันจะเสียมากน้อยแค่ไหนหรือไม่ก็ไม่ถึงเนื้อเลย หรือไม่ก็เป็นแค่เปลือก เนี่ยเสียนิดนึงอย่าดูภูนี้
กับข้าวมีแล้ว
เดี๋ยวดูผลลบผลลัพธ์มันออกมาก่อนเดี๋ยวเพิ่งซีเรียสไม่ต้องซีเรียส ถ้าไม่ได้ลุงใส่แพ็คลูกนี้ลุงใส่หกร้อยกว่า
อยู่
จริงๆหกร้อยกว่าด้วยถ้าเติมภูนี้เข้าไปเพราะมันมันรวมแล้วหกร้อยอ่ะอยู่แล้วหกสิบ
มีอะไรกิน
ได้ได้ แต่มันมันจะไม่ไม่แข็งอย่าง ที่ตัวจะต้องการมันจะออกออกสุกไปแล้วนิดนึงลูกเนี่ย เห็นป่ะมันจะนิ่ม
อ๋อเนื้อนิ่มไป
ได้ไหม
อ๋อใช่ไหม อ๋อ
ร้อยหกร้อยสี่สิบ
พี่อันนี้ได้ยังคะ พี่วันนั้นตาก้าที่ให้หนูไปบอกเองอะ โลละร้อยดูละร้อยสามร้อย
โลละโลร้อยยี่สิบ
เนื้อมันเนื้อมันอ่อนกินไม่ได้เลย
อ๋อก็มาให้ดูอ่ะ
ตาก้า
ที่เป็นลูกโลละร้อยยี่ใช่ไหม
ถ้าเราบอกเองไงตาก้า
จะให้ให้ผมเจาะเนื้อดูป่ะไม่ได้เจาะเลยใช่ไหม
ไม่ชอบ
ผมบอกว่าทุกคนที่ซื้อต้องขึ้นมาให้เจาะเนื้อให้
อ๋อนี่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 
ไม่ใช่ว่าจะเลยไม่ได้
ใช่ใช่ ของ บางทีของมันอยู่ข้างใน
ทุกคนวันนั้นเอาขึ้นมาเจาะเนื้อดูเนื้อกันนะครับเจาะไปเลยเจาะได้ใครได้ก็เอาไป
อ่า
เออ
ใช่ใช่มันต้องแบบนี้
ลูกนี้ไม่ได้
เนื้อเนื้อมันอยู่ข้างในบางทีพ่อค้าแกไม่รู้นะไม่
ยังเขายังไม่เลิกงาน ไม่ได้ยังไม่
ไม่ได้ยังไม่สุก
ลงล่าง
ลูกค้า วันนี้มีแค่มาแค่นี้เหรอลุงวันเนี้ย
โอ้ทุเรียนสุกไม่ทัน
สุกไม่ทัน
เออทุเรียนเยอะอยู่แล้วแต่ว่าสุกไม่ทัน
ยังไม่สุกใช่ไหม
นี่ลูกนี้ลูกเออ
ที่เคาะมาเนี่ยก็คิดว่า
ลูกลูกค้ากินแบบไหน กินแบบไหน กินเนื้อแบบไหน
เนื้อกินเลยไง
เนื้อกินเลยนิ่มพอดีว่าสุกหวานอ่ะ เออลูกนี้ก็สวย
อันนี้
กลมๆ
เนื้อมาออก
<laughs>
มันมันมันหลายอย่างบางคนก็ไม่ชอบภูไม่ชอบลูก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่นี่เนี่ยลูกนี้ครับปะ
มันจะสุกหรือเปล่าทีนี้
มีดกาฬสิทธิ์เสกให้สุก
มันอีกเรื่องหนึ่งว่าจะสุกหรือเปล่า ไม่สุก
เหรอ
ไม่สุกไม่สุกไม่สุก
อ๋อไหน ไหนแกดูแบบไหน
มันจะออกกำลังจะสุกแต่ยังไม่สุกไง
อ๋อ ครับครับอ๋อโอ้แต่เนื้อเหลือง
อันนี้สุกแล้วมั้งเนี่ย
กรอบนอกนุ่มในได้เลย
ลูกนี้ได้ไหม
ลูกนี้ใกล้เคียง
เอ้ย
มามามาอุดหนุนลุงได้ ทุกวันนะครับ
แล้วมาซื้ออะไรกันวันนี้ มาซื้ออะไรกัน อ่ะดูมันจะไม่นิ่มมากนะมันเพราะทุเรียนเพิ่งสุกมันจะไม่นิ่มมาก
โอเคหวาน
<laughs>
ได้แล้วได้แล้วเอาลูกนี้แหละ
ได้ได้
อะ
เอาลูก
เอาตรงนี้นะ
ได้ไหม
<laughs> ต้องดูต้องเชื่อพ่อค้าเดี๋ยวพ่อค้า
แต่มันยังไม่สุกนะ
สองโลหนึ่ง
เหรอลูกค้ากินแบบไหนนะ บอกพ่อค้าได้เลยครับ
ก็รู้ป่ะ
ได้ได้ได้สุกแล้ว
ถูกไหม
สุกสุก
สุก
สุกนิ่มแล้วจ้า
อ๋อ